ยกที่เก้า ตกใจสิครับ แดนดิน พอแดนดินเข้าไปในโรงยิม เขาถึงได้รู้ว่าวันนี้ชมรมไฟท์คลับไม่ได้เปิดเวทีมวยเหมือนที่ประกาศไว้ ถึงแม้จะมีผู้ชมยืนรอกันอยู่ ห้าหก คนแล้วทว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ยืนอยู่หน้าเวทีแต่กลับยืนมุงอยู่หน้าห้องพักข้างเวที โดยมีเสียงทะเลาะของปรินซ์ปีศาจกับน้ำมนต์ตะโกนเถียงกันราวกับกำลังทำพิธีสวดไล่ผีใส่กันอยู่ พอกลุ่มคนมุงหันมาเจอหน้าแดนเข้าทุกคนก็ยิงสายตาไม่เป็นมิตรใส่เขาในทันที บางคนกัดฟันราวกับอยากจะฉีกเนื้อเขามากินจนเขาขนลุกซู่ พี่เวียซึ่งยืนอยู่หน้าประตู พอเห็นหน้าแดน เขาก็โพล่งขึ้นมาไอ้แดนมาแล้ว ก็ถามมันตรงๆเลยสิ แดนเดินกระเพกเข้าไปในห้องพักนักกีฬาแต่เร็วไม่ทันใจคนรอปรินซ์จึงสาวเท้าเข้ามาดึงคอเสื้อเขาลากไปนั่งบนเก้าอี้เหล็กตัวเดิมที่เขาเคยนั่งตอนมาที่นี่ครั้งแรก โอ๊ย แดนร้องออกมาตอนที่ก้นกระทบกับเก้าอี้อย่างแรง เขาชักจะเกลียดไอ้เก้าอี้เหล็กตัวนี้แล้วสิเพราะพอนั่งลงบนเก้าอี้ตัวนี้ทีไร รู้สึกเหมือนกำลังถูกสอบสวนทุกที เกิดอะไรขึ้น แดนถามเสียงซื่อ ชมรมถูกปิด อาจารย์พิสมัยบอกว่านายเล่าเรื่องเมื่อวันศุกร์ให้อาจารย์ฟังหมดแล้ว เวียเป็นคนตอบ เพราะอีกสองคนดูเหมือนจะโมโหจัดจนพูดอะไรไม่ออกโดยเฉพาะนายปีศาจซึ่งทำหน้าเหมือนไม่อยากมองหน้าคนที่เพิ่งเดินเข้ามาเลยด้วยซ้ำอาจารย์พิสมัยรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ได้พูดอะไรเลยสาบานได้ แดนตอบอย่างรวดเร็ว รู้สึกว่าเก้าอี้เหล็กที่นั่งเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะล้นก้นแดนอยู่แล้วแต่เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม่ได้ ไม่งั้นมีหวังโดนรุมสกรัมแน่ ก็แสดงว่านายคุยกับอาจารย์พิสมัยจริงๆน้ำมนต์สรุปเรื่องให้แดนเป็นฝ่ายผิด มันก็บอกแล้วว่าไม่ได้พูดอะไรปรินซ์หันไปตวาดน้ำมนต์เสียงดังจนแดนสะดุ้งไปด้วย นายเล่าอะไรให้อาจารย์ฟังบ้าง เวียถามต่อ แดนคิดในใจอย่างทึ่งๆว่า พี่เวียนี่เป็นตำรวจสอบสวนได้เลย แบบ good cop bad cop เฮียแกเป็นพวกตำรวจดี พวกฝ่ายกล่อมให้ผู้ต้องหาสารภาพมาเอง ประมาณว่า มึงสารภาพมาเถอะ กูไม่เอามึงตายหรอก อะไรประมาณนั้น เอ่ออาจารย์ถามผมว่า นายปีศาจเอ้ย แดนเผลอเรียกชื่อผิด เผลอจริงๆไม่ได้ปล่อยมุก นายปริยาศาสตร์ทำร้ายผมเหรอ ผมก็ตอบว่าเปล่า ผมตกบันได แล้วอาจารย์รู้เรื่องเมื่อวันศุกร์ได้ยังไง เวียถามต่อ ก็ผมบอกแล้วว่าอาจารย์รู้อยู่แล้ว หรืออาจจะเดาออกแบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเอาเรื่องผมทะเลาะกับนายปริยาศาสตร์บวกกับสภาพของผมตอนนี้ แล้วก็เอาเรื่องไฟท์คลับมารวมกัน แค่นี้ก็เดาได้ไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่อย่างนั้นถ้าอาจารย์รู้จริงๆ ก็แสดงว่ามีสปายอยู่ในกลุ่มพวกนายกันเอง อาจารย์บอกจะให้ผมเป็นพยานฟ้องว่าถูกทำร้ายในชมรม อ๋อ อาจารย์รู้เรื่องไฟท์คลับแล้ว ว่ากันจริงๆ ใครบ้างในมหาวิทยาลัยนี้ที่ไม่รู้เรื่องไฟท์คลับ แต่ผมก็ยังยืนยันว่าผมตกบันได แดนตอบยืดยาวเหมือนเดิม ถ้าเขาถูกลากขึ้นเวทีวันนี้ อีกวันมีหวังได้ตายคาเวทีสมใจน้ำมนต์อย่างแน่นอน เวียมองหน้าน้ำมนต์เหมือนกำลังส่งกระแสจิตปรึกษากันว่าคำสารภาพของแดนน่าเชื่อถือขนาดไหน ถ้าไม่เชื่อผม พวกพี่จะเอาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ ผมพูดจริงๆ ถ้าผมฟ้องอาจารย์พิสมัยจริงๆ แล้วผมจะกล้ากลับมาที่นี่ได้ยังไง พอแดนพูดประโยคนี้จบ ปรินซ์ก็เดินมาดึงคอเสื้อแดนขึ้นจากเก้าอี้แล้วลากเขาออกจากชมรมไปท่ามกลางสายตาของคนในชมรมที่ต่างก็คาดเดากันว่างานนี้ไอ้เด็กเนิร์ดถูกนายปีศาจจับไปหมกศพนั่งยางที่ไหนสักแห่งเป็นแน่ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังเสียวๆโอ๊ย ลากเบาๆหน่อยดิ เจ็บตูด แดนเจ็บทั้งขาเจ็บทั้งตูดแต่อยากให้ปรินซ์มองตูดเขาเลยบอกเจ็บตูด หากแต่ปรินซ์แค่ปลายหางตามองเขามาทีหนึ่งแล้วยอมเดินให้ช้าลง ไม่ยอมมองตูดแดนอย่างที่เขาหวัง ผมไม่ได้บอกอาจารย์พิสมัยจริงๆนะ แดนพอจะเข้าใจว่าเรื่องปิดชมรมเป็นเรื่องใหญ่ แถมอาจารย์พิสมัยยังเอาชื่อเขาไปอ้างอีกเป็นใครก็ต้องโมโห ใครจะไม่เชื่อก็ได้แต่ผมอยากให้นายเชื่อผมแดนเอ่ยเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ปรินซ์จะเปิดประตูรถจี๊ปให้เขาก้าวขึ้นไป เดี๋ยวก็รู้ ไม่ต้องพูดมากปรินซ์ตอบแบบไม่มองหน้าเจ้าตัวดีแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ขับออกไปยังบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านปูนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านชื่อดังบนถนนรัตนาธิเบศรแดนรอให้ปรินซ์เดินลงมาเปิดประตูรถให้เพราะไม่แน่ใจว่าปรินซ์ต้องการให้เขาทำอะไร บ้านของคุณเหรอ แดนถามเพราะเห็นนายปีศาจใช้กุญแจเปิดประตูบ้านออก บ้านพ่อฉันเขาทำหน้ารำคาญแต่ก็ยอมตอบดีๆคุณจะฆ่าผมต่อหน้าพ่อคุณเหรอ แดนอดปล่อยมุกเสียวๆของตัวเองไม่ได้จึงถูกนายปีศาจเสยกระบาลกลับมาทีหนึ่งสมน้ำหน้าไอ้แดน หลังจากนั้นก็มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งเดินออกมาต้อนรับพวกเขาเท่านั้นเองแดนจึงถึงบางอ้อ อาจารย์พิสมัย แดนอ้าปากค้างเรียกชื่ออาจารย์ออกมา โอ้เชีย อาจารย์พิสมัยเป็นแม่เลี้ยงนายปริยาศาสตร์ คราวนี้ความจริงทุกอย่างกระจ่างแจ้งใสแจ๋วว่าทำไมสองคนนี้ถึงอยากจะฆ่ากันตายในห้องเรียนนัก พ่อนายไม่อยู่ อาจารย์พิสมัยจ้องหน้าแดนด้วยสีหน้าประหลาดใจไม่แพ้กัน นี่ถ้าชมรมไม่ได้ถูกปิดเพราะชื่อของแดน เขาคงดีใจน่าดู เพราะตอนนี้รู้สึกเหมือนปรินซ์พาเขามาแนะนำให้พ่อแม่รู้จักในฐานะลูกสะใภ้คนใหม่เลย ผมไม่ได้มาหาพ่อ ผมพาหมอนี่มายืนยันกับอาจารย์ นายปริยาศาสตร์ใส่หลังตัวการเข้าไปในบ้านแต่ดูเหมือนจะใส่แรงไปหน่อย อาจารย์พิสมัยจึงด่าขึ้นมา นี่ หยุดทำรุนแรงกับเพื่อนได้แล้ว นายคิดว่าความรุนแรงจะตัดสินปัญหาทุกอย่างได้หมดหรือไง ปรินซ์ไม่สนใจคำพูดของแม่เลี้ยงเลยแม้แต่น้อย นายบอกไปสิว่า นายถูกใครทำร้ายมา เขายิงคำถามให้แดนตอบ มึงจะให้กูพูดเรื่องจริงหรือพูดโกหก แดนพยายามส่งคำถามผ่านสายตาแต่นายปีศาจไม่ยอมมองกลับมาทางเขา ผมตกบันไดครับ แดนตัดสินใจยืนยันคำเดิม ต้องหลอกตัวเองจนกระทั่งตัวเองเชื่อว่าเรื่องที่พูดเป็นความจริงก่อน เขาถึงจะหลอกคนอื่นได้ ผมบอกอาจารย์ไปแล้วในห้องเรียน ผมตกบันไดจริงๆแดนดิน อาจารย์โทรไปถามแม่ของเธอมาแล้ว แม่เธอบอกไม่รู้เรื่องที่เธอตกบันไดอะไรทั้งสิ้น แถมบ้านเธอยังไม่มีบันได อาจารย์พิสมัยแย้งกลับ บันไดที่หอพักของนายปริยาศาสตร์ครับ ผมไปช่วยเขาทำแผลเมื่อวันก่อน โกหกจนทำให้ตัวเองเชื่อ แดนเตือนตัวเองในใจ ปรินซ์ใหญ่ยิ้มแล้วถอดเสื้อตัวเองออก โชว์แผลที่หลังให้อาจารย์พิสมัยดูจนเธอรีบร้องขึ้นมาเพราะไม่กล้ามองกล้ามลูกเลี้ยงที่เซ็กซี่ยิ่งกว่าสามีตัวเองซะอีก พอ พอได้แล้ว แดนแอบอมยิ้มตาม แม่เลี้ยงลูกเลี้ยงคู่นี้ พอกันเลย อาจารย์ครับถ้าอาจารย์ไม่มีหลักฐานหรือพยานจะปรักปรำพวกเรา อาจารย์ก็ไม่ควรเอาเรื่องไปฟ้องใคร ผมหวังว่าพรุ่งนี้ประกาศปิดชมรมจะถูกยกเลิกนะครับ นายปรินซ์ยื่นคำร้อง ไม่งั้นผมจะเขียนจดหมายฟ้องร้องไปที่ผู้อำนวยการ ชมรมเล็กๆของผมชมรมเดียว คงไม่คุ้มกับอาจารย์ถูกไล่ออกนะครับเขายิงสายตาขู่อาจารย์พิสมัยก่อนจะกระดิกนิ้วเรียกแดนให้ตามเขากลับบ้าน แดนก็วิ่งตามนายปีศาจเหมือนหมาพุดเดิ้ลเดินตามเจ้าของเลยสิรอดตายแล้วงานนี้